สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เรามาวาดเป็นมังกรแบบวาดง่ายๆ อีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมังกรเราจะพ่นไฟด้วย อันดับแรกนะครับ วาดปากเลยครับ ปากมังกรของเราจะ คล้ายๆหมาเลย แล้วก็ ริมฝีปากล่างนะครับ ต่อไปก็ เป็นหัวนะครับ นี่ก็เป็นท้อง ขีดลงมานะครับ แล้วก็ มือ แล้วนี่ก็ขานะครับ มังกรเรา บินด้วย มังกรบินขาก็จะไม่แตะพื้นนะครับ วาดลักษณะขาแบบนี้จะคล้ายๆกับว่าขาของมังกรจะลอยได้นะครับ แล้วก็เป็นหาง เสร็จแล้วก็ หลับตา พ่นไฟ เสร็จแล้วก็ มีหนามที่ แผงขนด้านที่แผงหลังของมังกรนะครับ ยาวไปถึงหางเลย นะครับ แล้วเราก็ได้มังกรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ เท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อติดตามดูคลิปสอนวาดการ์ตูนแบบ อื่นๆนะครับ สวัสดีครับ